Mother Roaster ทางเข้านะคะ เราจะเข้าตรงตรอกศาลเจ้าโรงเกือกนะคะ ก็คือเดินตรงไปเรื่อยเลย มันจะเราจะรู้เองอ่ะ มันจะมีภาพเยอะๆติดตามกำแพง ก็คือเดินเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทางเข้าเนี่ยเราสามารถแวะถ่ายรูปชมศิลปะความงดงามของภาพถ่ายต่างๆได้เลย เดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะอยู่ในชุมชนนี้นะคะ ร้านไม่ไกลจากปากซอยมาก ประมาณไม่ถึง100 เมตรได้อะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นบ้านคนต่างๆ ฝั่งซ้ายมือก็จะมีร้านขายของชำนะคะ เผื่อใครอยากจะแวะพูดคุยชาวบ้านที่นี่นะคะ เป็นกันเองมาก ใจดีด้วย ส่วนอันนี้คือโซนหน้าร้าน โซนหน้าร้านเนี่ยสามารถนั่งถ่ายรูปได้หลายมุมหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น ศิลปะที่พ่นอยู่ทางกำแพงนะคะ รูปต่างๆ นี่จะมี prop จักรยานอะไรต่างๆเอ่ย นี่ค่ะ แต่ทางขึ้นหยินจะไม่ได้ถ่ายมานะคะ เพราะว่า ทางร้านติดป้ายไว้ว่าขอความกรุณาไม่ถ่ายก็เลยเป็นรูปภาพมาให้ดูละกัน ส่วนนี้บรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่พี่ๆบาริสต้า เอ๊ะคุณป้าอยู่ไหน ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เอ๊ะไม่มั่นใจ นี่ค่ะ ร้านน่านั่งมาก ย้อนยุคหน่อยๆนะคะ ก็ไม่น่าหน่อยเนาะ ไหนเอ่ยคุณป้าอยู่ไหนนั่นไง อันนี้เป็น อีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรามาเก็บบรรยากาศ คุณป้าใส่เสื้อสีแดง นี่อันนี้ลาเต้
ส่วนนี้เราขออนุญาตพี่ถ่ายวิดีโอแล้วนะคะ
on the rock พี่สั่ง
พี่ใจดีให้ถ่ายค่ะ
นี่เราก็จะนั่งดูพี่ๆเขาดริปกาแฟนะคะ
ที่นี่นะคะเวลาเขาทำกาแฟเขาก็จะมีปริมาณตามสูตรกาแฟที่คั่วเอง แล้วก็อุณหภูมิที่พอเหมาะสำหรับการดริปกาแฟแต่ละเมล็ดนะคะ การชงกาแฟของที่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาก โดยเฉพาะเจ้าของร้านป้าพิมพ์ คือตอนหยินไปอ่ะ ป้าเป็นคนมารับออเดอร์ ป้าจะถามเลยว่า หนูชอบกินกาแฟแบบไหนลูก อันแบบนี้แบบนี้ เราก็จะบอก อ๋อ ชอบเปรี้ยวหน่อยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ป้าก็จะแนะนำ แต่ส่วนใหญ่อ่ะจะสั่งหลายเมนูมาก เพราะว่าไปเพื่อชิมโดยเฉพาะเลย นี่ค่ะ เมนูนะคะ เยอะมาก จริงๆติดตามที่เพจของป้าก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าหลังจาก คลายล็อกดาวน์แล้ว ทางร้านจะเปิดมาเป็นปกติเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้ร้านน่าจะมีอยู่ แต่ละครั้งที่ไปไม่เคยต่ำกว่า 2 แก้ว
ถ้าจำไม่ผิด 2 สาขาหรือเปล่าเลย และแล้วเราก็จะกลับนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ